เอาละครับ ต่อเนื่องกันจากคลิปเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าจะมาพูดถึงเรื่องจังหวะ อ่านเริ่มตัวแรกแล้วนะครับ ตัวกลมมีค่าสี่จังหวะใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูฮิมจะลองสาธิต ง่ายๆ ก็คือมีค่าสี่จังหวะ เราจะเล่นแค่จังหวะแรก และสอง สาม สี่เนี่ยเราจะไม่เล่น ก็สมมุติว่าครูฮิมนับเลขมาปุ๊บ มีสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะสมมติว่านับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคราวนี้ครูฮิมก็จะปรบมือแค่จังหวะที่หนึ่ง โดย สอง สาม สี่ ไม่เล่น ตัวกลมนะครับสำหรับตัวกลม หนึ่ง สอง สาม สี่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  เพราะว่ามีค่าสี่จังหวะครับ ปรบมืออาจเล่นดนตรีเวลาเล่น ให้เสียงยาวไปถึงจังหวะที่สี่แล้วค่อยหยุด อย่างเช่นเปียโนแล้วก็กดอาจจะกด ตึง เอาใหม่ครับ ตึง ตึง อ่า คือมีค่าสี่จังหวะ อ่า ต่อมาครับเป็นตัวขาว ตัวขาวเนี่ยคือ มีค่าสองจังหวะ สองจังหวะจะเป็นยังไง สมมติว่าครูฮิมลอง สาธิตให้ดูเหมือนเดิม สี่จังหวะใช่ไหมฮะ เอ้ย ตัวขาวมีค่าสองจังหวะ สองจังหวะคือเราเล่นและให้เสียงมันยาวไปถึงจังหวะที่สอง ก็คือสมมติว่ากดเปียโน ตึง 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 เวลาเห็นโน้ตตัวขาวให้เล่น กด แล้วก็กดแค่ให้เสียงมันยาวถึงจังหวะสอง อ่ะสาธิตด้วยการปรบมือนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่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  อาจจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ครูฮิมปรบมือ คุณนับสี่จังหวะใช่ไหมครับ หนึ่ง สำหรับตัวขาวนะครับ หนึ่ง สอง พอครบสองปุ๊บ ต้องเล่นใหม่ละ หนึ่ง สอง สาม ค่อยมากดเล่นตัวสามใหม่ ก็คือเวลาปรบมือก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ นี่ก็คือสองจังหวะนะฮะ ใช่ไหมฮะ หนึ่ง สอง ก็เป็นสอง เห็นไหม เป็นเลขสอง สาม สี่ ก็เป็นสองจังหวะ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ตัวพอเวลาเจอตัวขาวเนี่ยเล่นแค่สองจังหวะพอ จึง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคไหมครับ อ่า ต่อมา ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ย ซึ่งเพลงสำหรับป หนึ่งเนี่ยต้องใช้ตัวโน้ตตัวนี้บ่อยมาก และก็จะเห็น กันชนิดว่าทุกเพลงเลยครับ ต้องมีนั่นคือตัวดำ ตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ ง่ายมากเลยครับหนึ่งจังหวะพอเล่นหนึ่งปุ๊บก็ต่อสอง สาม สี่เลยก็คืออย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสมมติสาธิตบนเปียโนเราก็จะกด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือเล่นทุกจังหวะเลยครับในสี่จังหวะไม่ต้องมีหยุดเหมือนตัวกลมตัวขาวนะครับตัวขาวก็คือสองจังหวะ ตัวกลมคือเล่นจังหวะเดียวแต่ปล่อยให้เสียงยาวถึงสี่จังหวะ โอเคนะครับหวังว่าเข้าใจ อ่าวันนี้ครูยิมเอาแค่สามตัวนี้ก่อนครับเพราะว่าคาเบ็ดหนึ่งชั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะลึกไปครับเอาแค่สามตัวนี้ให้นักเรียนไปฝึกเคาะนะครับ ฝึกเคาะอยู่ที่บ้านฝึกปรบมืออยู่ที่บ้านให้พ่อแม่ดูเอาถือว่าเป็นการบ้านแล้วกันครับแค่สามตัวแค่นี้พอครับสามตัวจำชื่อโน้ตให้ได้ฝึกจังหวะให้ได้ อ่ะแล้วเดี๋ยวครูฮิมมาสาธิตกับเพลง อ่า รักติดไซเรนกันครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นการสาธิต การเล่นตัวโน้ต ไปพร้อมกับเพลงรักติดไซเรนนะครับอ่ะลองมาดูกันครับ ครูฮิมจะเริ่มที่ตัวกลมก่อนสี่จังหวะ อ่ะสี่จังหวะนะครับครูฮิมจะลองใช้ไม้กลองเนี่ยแหละไม้กลอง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 อยู่ไหนหยิบไม้กลองก่อน อ่าลองใช้ไม้กลองง่ายๆ